วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู ข้าวแปลงที่งามที่สุดนะ งามที่สุด ดูต้นข้าวก่อน โอ้หญ้ามุงแล้วเนี่ย หญ้าก็งามเนาะ หญ้าก็งามข้าวก็งาม จะให้ดูกว้างๆนะครับ หัวมุมนะ ก็ถือว่า งามครับใช้ได้ครับ นู่นเลย ได้หกตัน ลงสีกินหง หน้าลงสีกินหงสากิจนะครับ รับซื้อข้าวเปลือก โฆษณาให้เขาครับไม่ใช่ของเรา นี่ก็ ข้าวงามดีเสมอดี หนาดีครับ จะได้ทำแนวอยู่ครับนี่ โคกดูไม่ได้เลยบนโคก สิบห้าไร่จะได้ทำแนวอยู่ครับ
ฮ่าฮ่า
ใจเพื่อนดูครับ บานหนาตึบเลย ให้เพื่อนดูนะครับบรรยากาศรอบๆภาพนี้หายากครับ หายากท่วมหัวแล้วครับท่วมหัวแล้ว มะลิใหญ่มะลิใหญ่ นาลุ่มมีน้ำลึก น้ำท่วมขังยาวนาน กว่าเขาเราก็ต้องใส่ข้าวมะลิใหญ่ครับ ก็คือ มะลิหนึ่งศูนย์ห้านะ ดูคนถ่ายด้วยดูคนถ่ายด้วย ให้ดูไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆเลย เรื่อยเลยถ่ายให้ครูแอดดูด้วย ให้เพื่อนดูด้วยข้างโรงงานครับอยู่ข้างโรงงาน น้ำโรงงานไหลลง โรงงานไม่ต้องการน้ำแล้วครับ ข้างโรงงาน เขาไม่ต้องการน้ำ ก็เสร็จเราสิ
ฮ่าฮ่า
เป็นจังหวะของเราครับ จังหวะของเรา โนนแต้ที่เก่าครับโนนแต้ ที่เก่าหนึ่งเดือนแล้วเรามาดู งามกระฉูดเลย แต่ที่เก่าครับ ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย เรื่อยเรื่อยๆดูฟ้าดูเมฆไป ข้าวยังไม่ออกรวงครับ อีกสองเดือนครับสองเดือน กันยาพรุ่งนี้วันที่หนึ่งครับวันนี้สามเอ็ด สามเอ็ดสิงหานะครับ ปีกายโพดุลมาเมื่อ เมื่อวานนะครับสามสิบสิงหาโพดุลมาปีกายนะครับ ปีนี้ยังมีฝนใหญ่มาเลย ไม่มีฝนใหญ่มาเลยอีสานล่างอีสานล่างครับ มีแต่อีสานบนครับฝนใหญ่น้ำท่วมจังหวัดน่านจังหวัดเลยนะครับ อุดรนะครับน้ำท่วมครับ นครราชสีมา ประทายยังไม่มีน้ำท่วมเลย แค่นี้ก่อนนะครับ มีแต่เมฆครับ สองก้อนเล็กๆ